สวัสดีครับผมชาติจากช่อง Diy bychat วันนี้นะครับน้องสาวของผมกับน้องเขย ให้ผมมาทำการตรวจเช็คระบบ solar cell ที่ไร่ของเขา ว่ามีอะไรผิดปกติไหม พื้นที่ที่เขาอยู่นะครับจะเป็นจังหวัดลพบุรี ท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์หมู่บ้านหลังโคกเกลียบ ตามลูกศรตรงนี้นะครับ จะเลี้ยวขวา ตรงโค้งข้างหน้านั้นนะครับ เมื่อเลี้ยวขวาเสร็จแล้วนะครับก็จะตรงไปประมาณสัก 2 กิโลเมตรนะครับ จะอยู่ท้ายหมู่บ้านของหลังโคกเกลียบนี่เองนะครับ จะอยู่ในเขตท้ายเขื่อนป่าสักของชลสิทธิ์ด้วยนะครับ เขตแถวนี้จะเป็นไร่นาสวนผสม จะทำนาทำไร่และบางท่านก็ปลูกมันสำปะหลังไปด้วยนะครับ ทำผักต่างๆไว้กินไว้ขายครับ ในช่วงนี้ฝนฟ้าคะนองใหม่ๆฟ้าจะแรงมาก ฝนก็แรงลมก็แรง ระบบเขาไม่ได้ตอกกราวไว้นะครับเมื่อผมตรวจเช็คแล้ววันนี้ผมก็เลยจะมาดำเนินการมาตอกหลักแท่งกราวด์รอดให้กับแผง solar cell ตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่ SPD ตัวป้องกันฟ้าผ่าเข้าไปด้วยครับ ชื่อของเขาก็คือ Surge Protective Device นะครับ ซึ่งแผง solar cell ชนิดนี้เขาติดตั้งมานานพอสมควรนะครับก็มีแอร์แวร์ประกอบไว้ด้วยนะครับ หลักกราวที่ซื้อมาก็จะไม่ยาวมากนักนะครับ ก็จะประมาณนี้วิธีการของผมก็จะทำกันแบบง่ายๆเลยนะครับ จะขุดหลุมจาก พื้นดินลงไปประมาณ1ฟุต หลุมนั้นก็กว้างประมาณสัก ฟุตคูณฟุตนะครับ ให้หลุมนั้นน่ะห่างจากแผง PV หรือว่าแผง solar cell ประมาณ50เซนติเมตรแล้วทำการ ตอกแท่ง ground rod ลงไปในหลุมนั้นให้ลึกประมาณเกือบก้นหลุมนะครับส่วนงานที่ผมทำวันนี้นะครับฝนมันเพิ่งตกไป สักระยะหนึ่งดินจะไม่แข็งมากนัก มันก็เลยตอกง่ายหน่อย แต่ถ้าท่านใดตอกไม่ค่อยลง ให้ใช้น้ำเทใส่หลุมทิ้งไว้สักพัก แล้วใช้แท่งเหล็กตอกนำไปก่อน แล้วถอนออก จากนั้นก็ทำการตอกแท่งกาวรอดของจริงตามหลังเข้าไปนะครับก็จะตอกง่ายและสะดวกสบายขึ้นนี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆที่ ผมเคยทำมานะครับแล้วหรือว่าใครจะทำตามอย่างก็ได้นะครับบางท่าน มีเครื่องมือ อาจจะใช้สว่านที่มีระบบกระแทกมาช่วยก็ได้นะครับจากนั้นผมจะใช้สายไฟ ทองแดงชนิดที่เป็นทองแดงเลยนะครับมันจะนำกระแสไฟได้ดีกว่าอลูมิเนียมนะครับ เป็นสาย THW 1x10 สแควร์มิลลิเมตรนะครับแล้วผมก็จะทำการย้ำหางปลาเข้ากับสายไฟ จากนั้นผมก็จะไปจ้ำหัวแท่งของกาวรอดนะครับจ้ำให้แน่นเลยและขันน็อตล็อกหางปลากับหลักกราวให้แน่นนะครับตามนี้สายก็จะดิ่งลงไปหาแท่งกราวแบบนี้นะครับ บางคนเข้าใจผิดว่า น่าจะเอาหัวหลักกราวโผล่จากเหนือดินนะครับความเข้าใจนี้ผิดมากๆเลยนะครับ เพราะเมื่อเวลาที่ฟ้าผ่าฟ้าลงกระแสรั่วไหล ถ้ามีสิ่งมีชีวิตไปสัมผัสหลักนั้นจะเกิดอันตรายไปด้วยครับ แต่ถ้าเราเอาหัวแท่งกราวเนี่ยฝังลงไปในดินแบบนี้ซึ่งจะมีความปลอดภัยมากกว่าครับ เมื่อล็อกแท่งกราวแน่นหนาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดแล้วจุดต่อจุดจ้ำนะครับ แล้วก็ทำการกลบดินฝังหัวแท่งกราวไปเลยครับ จากนั้นเราจะย้อนมาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ วันนี้วันที่ผมทำงานเนี่ย ผมเพียงแค่ไปทำการตอกหลักกราวนะครับ ตอกหลักกราวลงพื้นดินแล้วก็ติด SPD ถ้ามองตามภาพตรงนี้จะเป็นตรงนี้นะครับ ผมจะแนะนำว่าสมมุติว่าตรงนี้เป็นแผงนะครับ แผง PV แผง solar cell นั่นเองนะครับที่ผมเข้าไปทำงานวันนี้ก็คือแผง PV 550 วัตต์ 4 แผงนะครับ จะ 1 แผง 2 แผง 3 แผง 4 แผง หรือว่า 6 แผงหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ เขาจะโยงสายเสียบแจ็ค MC4 มาหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ เขาจะโยงสายมาเข้าหัว main breaker ก่อนนะครับตรง main breaker นี่ ตำแหน่งเขาจะระบุบวกหรือลบ จะอยู่ทางซ้ายหรือทางขวา ก็ ดูตามที่เขาระบุมานะครับ สายที่โยงมาที่หัว main breaker นี้เราจะต้องเบิ้ลสายอีก2เส้น นะครับผมเขียนเส้นสีแดงกับเส้นสีดำนะครับ ให้เห็นความแตกต่างว่าลักษณะสายเนี่ยมันจะเป็นบวกหรือลบ เราไปจ้ำตรง หัว main breaker DC เลยนะครับแล้วก็โดดมาจ้ำหา SPD ที่เป็น ที่เขียนว่า DC บวกนะครับจะอยู่ฝั่งไหนแล้วแต่หาคำว่า DC บวกให้เจอนะครับเนี่ย จ้ำมาหา main breaker และชุดนี้ ฝั่งเส้นลบจาก main breaker เนี่ย เราก็เบิ้ลสายอีกเส้นหนึ่งอันนี้ข้ามกันไม่ได้เชื่อมต่อกันนะสำหรับตรงนี้ แล้วก็มาตรง SPD ตรง DC ลบนะครับตรงนี้จากนั้น เราต่อสายอีกเส้นหนึ่งเห็นไหมครับว่าที่ผมตอกหลักกราวลงไปในดินแล้วตอกเราจะต่อสายอีกเส้นหนึ่งนะครับเห็นไหมครับว่าที่ผมตอกแท่ง ground rod แท่งทองแดงลงไปในดินแล้วตรงนี้สัญลักษณ์ ground rod นะครับแล้วก็ ย้ำหางปลา เข้ากับสายไฟเบอร์ THW 1x10 square mil ที่เป็นทองแดงนะครับ เราก็จะโยงสายขึ้นมาหาตรง ตรงนี้ตรง SPD ที่อยู่ด้านล่างนี้ที่มีสัญลักษณ์รูปกราวอยู่ตรงนี้นะครับหรือบางเครื่องเขาก็จะเขียนว่า PE นะครับ ให้ดูตรง SPD นะครับตรงข้างล่างนี้จะมีช่องเดียว ความแตกต่างนะครับใต้ตูดเบรกเกอร์เนี่ย มันจะส่งออกไปเป็นนะครับบวกลบจะเป็น control charger แล้วไปลงแบตเตอรี่หรือว่าเป็นอินเวอร์เตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ผมไม่สามารถอ้างอิงได้เพราะว่าผมไปทำระบบแค่การตอกหลักกราวกับเดินสายกราวเท่านั้น นะครับส่วนหลังจากนี้มันจะเป็น control charger หรือว่าเป็นหม้อแบตเตอรี่หรือว่าเป็นอินเวอร์เตอร์เลย อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าการทำงานของผมวันนี้ผมจะแนะนำให้รู้ว่า เราจะต้อง จ้ำสายเบิ้ลอีกเส้นหนึ่งมาที่ SPD นะครับ นี่แล้วก็จ้ำตรงนี้มาตรงนี้ ส่วนบางท่านนะครับช่างบางท่าน เอาสายสองเส้นนี้มาอยู่ใต้นี้ นะครับ ก็ได้มันก็ไม่ผิดนะครับ มันก็ไม่ผิดเสมอไป แต่ว่าเมื่อไรที่บริเวณรอบข้างมีกระแสฟ้าผ่าหรือว่ากระแสรั่วไหลนะครับกระแสฟ้าผ่าเนี่ยจะวิ่งผ่านแผง ถ้าสมมุติว่าคุณเอาสายเนี่ยมาโยงมาจ้ำใต้ตูดตรงนี้ อะไรจะเกิดขึ้นครับอย่างน้อยๆเลยเบรกเกอร์คุณต้องพังพร้อมกับตัวนี้นะครับ SPD นี่ก็เสียได้นะครับตัวนี้ก็จะพังด้วย แต่เมื่อไหร่ที่คุณต่อแบบที่ผมแนะนำให้เนี่ยเห็นไหมครับ ต่อโยงจากหัวเบรกเกอร์นี้มานะครับ SPD ตัวนี้ก็จะสั่ง กระแสไฟที่เวลาฟ้าผ่าบริเวณรอบข้างเนี่ยลงหลักกาวไปนะครับ ตรงนี้ให้เข้าใจตรง step นี้ที่ผมจะทำนะครับเพราะว่าสายที่เขาต่อไว้เนี่ยมันค่อนข้างยุ่งยากและซับซ้อนในการไล่ผมก็เลยกลับมาอธิบายตรงนี้ให้เข้าใจก่อนแล้วก็จะได้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไปต่อจริงก็จะได้เข้าใจขึ้นนะครับตรงนี้ เมื่อจ้ำสายทุกเส้นแน่นหนาเข้ากับระบบปกติดีแล้วนะครับกาวรอดก็กลบฝังดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นการเสร็จตอกสายกราวให้กับแผง solar cell นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูน้ำที่แผง solar cell สามารถดูดน้ำขึ้นมาใช้ได้นะครับแล้วก็ดูบรรยากาศโดยรอบด้วยครับแล้วตรงนี้ก็เป็นท่อน้ำ PVC ที่เขาเก็บไว้ต่อใช้งานในไร่ในสวนนะครับแล้วตรงนั้นขวามือเนี่ยที่เถียงนาห้างไร่ห้างนาของ น้องสาวกับน้องเขยผมเนี่ยเขาก็ยังเก็บสายยางน้ำหยดหลายๆม้วนอยู่ริมตรงนั้นขวามือนั้นนะครับที่ผมเดินสำรวจดูนะแล้วก็มีแผง solar cell เล็กๆน้อยๆสปอตไลท์ solar cell ตรงริมนี้นะครับ วันนี้ถือว่าแดดไม่แรงมากนะครับ เห็นไหมครับว่าน้ำยังไหลเต็มท่อขนาดนี้ ผักสวนครัวหลายๆชนิดนะครับ ของอยู่ของกินต่างๆ เช่นแตงผักกาดเขียวหรือว่าตะไคร้ที่ปลูกไว้แบบไม่ค่อยได้ดูแลมากนัก เมื่อมีน้ำจากระบบ solar cell ขึ้นมาช่วยเนี่ย ผักก็ยังเขียวขจีสดชื่นขึ้นนะครับ ในยุคปัจจุบันนี้ข้าวของราคาแพงขึ้นทุกวันนะครับ สิ่งไหนทำแล้วช่วยลดรายจ่ายได้ก็ควรจะทำประกอบควบคู่กันไปด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ก่อนใคร กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ วันนี้สวัสดีครับ